ทุกคนและตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะดอนซิงซูเนาะทางเทิงก็จะเป็นวัด เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศพร้อมๆกันเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะผู้ใดมาขอพรก็จะสมหวังเบิดทุกคนเลย A TEE Official สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้อาตีก็อยู่ที่บ้านอ่าด่านคำเกาเลียวนะ
ด้านคำเก้าเลี้ยว
กำลังชี้ข้ามเรือไปดอนซิงซูนะวันนี้จะพาไปวัดจะไปจะพาทุกคนไปเฮ็ดบุญขอพรเนาะตอนนี้ก็อยู่หม่องซื้อปีเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
เนาะสำหรับผู้ใดที่เอามาอ่าก็จะซื้อปีอยู่นี่แม่นบ่ก่อนจะข้ามไปดอนเนาะปีนี้คนหนึงเท่าไหร่
คนหนึ่งสาวพัน
ไปกลับเลยบ่
ไปครับ
ไปกลับสาวพันกีบเนาะอยากฮู้อยากฮู้ประวัติเล่าคร่าวๆให้ฟังได้บ่
ว้าวถามมันโลด
เพราะว่าได้เพราะว่าเห็นคนมาหลายหลายเนาะก็เลยตามมา
มาไปห้าง
อ๋อเพิ่นยังนิ่งกันอยู่นะเออเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้แม่มาเว้าเนาะเพราะว่าเห็นแต่คนมาขอพรเนาะว่าว่าวัดอ่าอยู่ดอนซิงซูเนาะเป็น
วัดดอน
เป็นวัดที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะก็เลยแบบเออตามมาอยากรู้ประวัติให้ให้แม่เล่าให้ฟังแหน่จักหน่อยว่าประวัติเป็นไปเป็นมาจั่งใดเนาะ
เออสบายดีอะนะประวัติอะนะวัดนาคเนาะเพิ่นกะเดี๋ยวนี้เพิ่น
ไปสลับบูชา
ไปสระบูชาเออไปขอพร
แม่นเพราะว่าเห็นคนไปหลายหลายเพราะเห็นคนไปรีวิวอยู่
เออ
TikTok
เออไปขอพรไปนะพี่ว่าพวกอันน่ะที่ธุรกิจใหญ่ๆก็เจ้าก็ไปขอพรก็ได้ได้สมมาตรปรารถนาของเพิ่นเนาะเออบ้านดอนเชียงสู้เพิ่นฮ้องหั้นน่ะวัดนาควัดดอนเชียงสู้
โดย วัดนาค แบบว่ามีมีประวัติบ่เป็นหยังเพิ่นคือใส่ชื่อว่าอั่นดอนเชียงซู
โอ้
ประวัติเก่า
ที่ผ่านมาเพิ่นประวัติศาสตร์เพิ่นก็ว่าดอนเชียงสู้ดอนอ่านเพิ่นน่ะญาติดอนเชียงสู้และญาติอันน่ะชิงสู้กัน
ยัดเชียงสู้กันบอก
ที่เออ อันน่ะประวัติผ่านมาก็แม่นน่ะนะผู้บ่าวกับผู้สาวเด้เนาะผู้บ่าว
ยัดแย่ง
อ๋อ
ไทยผู้สาวลาวแล้วญาติดอนเชียงสู้แล้วเพิ่นตีดอนเชียงสู้แล้วเป็นดอนเป็นดอนของลาวบัดนี้น่ะ
อ๋อญาติญาติญาติตีเอากันบ่
ก็สิว่า ญาติตี
ตีเอาดอนบ่หรือตีเอาผู้หรือว่าตีเอาผู้สาว
ตีเอาดอน ตีตีเอาดอนนั่นแหละ
อ๋อตีเอาดอนแม่นบ่
ตะกี้เออตะกี้ก็แม่นเพิ่นก็ว่าสิดอนไทยเนาะแล้วก็เจ้าตีดอนแล้วก็
อ๋ออันนี้ที่ที่เราเห็นอยู่หั้นแม่นบ่จะ
แม่น
ที่ว่าอยู่กลางกลางน้ำคลองเลยแม่นบ่
แม่นแม่นเออ
อ๋อ
วัดเป็นมาก็เป็นอย่างนั้นล่ะวัดเป็นมาน่ะ
โดยแล้ววัดที่ว่าวัดบ่อนเราสิไปนี่เอิ้นเอิ้นว่าวัดนาคเนาะแม่นบ่
วัดนาควัดดอนเชียงสู้
โอ้ เพิ่นสร้างโดนแล้วบ่
สร้างมาได้หลายหลายปีแต่ได้หลาย
หลายแล้วมัน ก็สิเริ่มดังว่าสิ
เออหาก็เริ่มดังประมาณได้
โอ้
เดือนเดือนปลายน่ะ
สองเดือน สองเดือน
หากะแม่นแม่นเพราะว่าตีก็ เห็นคนถ่ายอยู่ TikTok ก็เลยก็เลยนำมาก็เลยอยากเอออยากมาเฮ็ดคลิปมาถ่ายเนาะก็ถือว่าแต่กี้ก็บ่ฮู้เลยนะ
โอ้
<laughs> บ่เคยมาจักเทื่อ
เออ
พอดีแม่เพิ่นก็อยากมาก็เลยเออพาแม่เพิ่นมานำพร้อมเนาะมื้อนี้
แม่น
เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ <laughs> เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เรือมาแล้วบ่
โดย ยังมันบ่ทันมาเทื่อ
ยังเนาะ
เอ๊ะกำลังมาเลย
ยัง กำลังมาเฮือ
อ๋อเรือกำลังมาเนาะ
กำลังมาเฮือใหญ่
เรือใหญ่แม่นบ่คน
เฮือใหญ่ขี่เฮือใหญ่
ลำหนึ่งนี่ขี่ได้จักคนนี่
หกสิบคน
หกสิบคน
โอ้
หกสิบคนมีเสื้อชูชีพเป็นหยังใส่พร้อมเรียบร้อย
ถือว่าอัน โดยปกตินี่คนมื้อใดแบบคนมาหลาย
วันศีล
วันศีลนี่หลายบ่
เป็นวันศีลน่ะเป็นเสาร์อาทิตย์ มาหลาย
อ๋อคันมื้อปกติก็บ่บ่ค่อยปานใดเนาะ
ปกติกับหลายสิบคน
บ่หลายปานใด
ก็มี
เก้าคนนี่แหละวันธรรมดา
มีโอ้แต่ก็มีอยู่เรื่อยๆเนาะ
สิบปลายคนสาวคนนี่ มีไปเรื่อยๆก็เราก็ค่อยรับไปสิล่ะรับบูชาไปเรื่อยๆสินะก็สิว่านะ
โดย อยู่พู้นก็มีมีครูบามีอาจารย์อยู่
มีมีครูบา
ครูบา
สามองค์บ่
อยู่อยู่พู้นจะเป็นหมู่บ้านอีกแม่นบ่
เป็นหมู่บ้านบ้านดอนเชียงซู้หั่นล่ะ
โอ้เป็นอีกบ้านหนึ่ง
หกสิบปลายหกสิบปลายหลังคา
หกสิบปลายหลังคาพุ่นใด
หกหกสิบปลายหลังคาเรือนแม่นบ่ครอบครัว
แม่น แม่น
โอ้โดย
มีในบ้านมีหยังเรียบร้อยหยังอะไร
โอ้แต่ว่าอยู่กลางดอนกลางน้ำโขง
กลางน้ำของกลางดอนทางนั้นฟากทางนั้นเป็นบ้านหม้อบ้านหม้ออะนะ
มันมันมีน้ำ
อ๋อ
ปะซัก
มันมีน้ำคั่นอีก
ทางฟากมันมีน้ำคั่นเด้ก็สิว่า
โอ้ถือว่าแบบ เป็นสิ่งที่ว่าอัศจรรย์ก็ว่าแม่นเนาะ
แม่นแม่นเออ
มีหมู่บ้านอยู่กลางดอนเลยแม่นบ่
แม่นมีหมู่บ้านอยู่กลางดอน
โดยเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะเดี๋ยวเราจะลงเรือไปพาทุกคนไปสัมผัสพร้อมๆกันเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าขอบใจหลายๆขอบใจขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้
ขอบใจแม่หลายๆขอบใจพ่อนำ <laughs> โดย
อ
และตอนนี้เนาะทุกคนเราก็จะลงไปท่าเรือเนาะคนดอกเรือกำลังมา มีอ่าทีมงาน ที่ว่าเดินทางไปนำเพิ่นลงท่าอยู่ลุ่มแล้วเนาะ <laughs> ทีมงาน สี่ห้า คนเนาะมีอัน ซี เอ็ม ศูนย์สาม เนาะนักฮ้องน้องใหม่ เนาะมื้อนี้พาเพิ่นมาขอพรแล้วก็มากับแม่แล้วก็มากับหญิงเบ้แน่เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไป อ่าลงไปท่าเรือมาเนาะเห็นบ่เรือกำลังมาปูน ยังเอ่อ ยังอันโดนเติบเนาะเดี๋ยวสิลงไปนั่ง อ่าชมวิวน้ำของท่าเนาะ โอ้ยเสียวขนาด <laughs> อึ๊บ นี่เนาะ ลงมาด้านลุ่มก็ถือว่าเย็นสบาย เนาะ อันนี้ก็ทีมงานที่ว่าจะข้ามไปเนาะ อันนี้จื้อได้บ่เนาะ ซี เอ็ม ศูนย์สาม เด้อเนาะ วันนี้พาเพิ่นไปขอพรเนาะ ขอพรผลงานเพลงต่อไป สาวร้อยเอ็ดเนาะให้ฮอด ร้อยล้านวิวเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็ตามด้วยมีทีมงานเนาะ ตุ๊กแก้วเนาะ อันคุณหญิงแม่เนาะ อันนี้ อันนี้คุณหญิงเบ้เนาะ
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดบุญเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ แล้วก็ทีมงานไปเฮ็ดบุญเนาะมื้อนี้ กัลยาณมิตร <laughs> ทุกคนเนาะ และตอนนี้เรือก็ใกล้จะมาฮอดเฮาแล้วเนาะ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นขี่เรือ ขี่เรือไปดอน ตื่นเต้นเนาะ เมื่อกี้ก็ฟัง อันได้ฟังประวัติที่ว่าอันชาวบ้านอยู่นี่เนาะเพิ่นเล่าสู่ฟังแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้ที่พาทุกคนไปสัมผัสด้วยกัน นี่นะ เป็นจังไดมาเทื่อที่เท่าไหร่แล้วนี่
มา มาเทื่อที่แรก
มาเทื่อแรกเนาะ อ่ะคุณหญิงเบ้มาเทื่อที่เท่าไหร่นี่
เทื่อที่สองแล้ว
เทื่อที่สองเนาะ
ห้าปีหลังเนาะ
โอ้เพิ่นมาก่อน อันนี้ อันนี้มาครั้งแรกวันนี้
ครั้งแรก
ซี เอ็ม ศูนย์สาม มาครั้งแรกเนาะ พอดีว่า มาขอพรเนาะทุกคน ขอให้ผลงานเพลงคนดังป้องปังอลังการ จะเอาจากล้านวิว มา มา มาในมื้อนี้อันขอพรในจากได้จากล้านวิวเพลงต่อไป
เอาจักสองร้อยซะ
<laughs> สองร้อยล้านวิว ให้ได้ล้านวิว <laughs> โอเคนะทุกคนเนาะหลังจากเขาข้ามฝั่งมาแล้วเนาะก็จะเป็นฝั่งลาวคือเก่า ถือว่ามื้อนี้เขาเขาขี่เรือข้ามมาฝั่งลาว <laughs> นี่เนาะมาฮอดทางเข้าวัดก็จะมีเพิ่นขายอันเป็นประเภท อ่า เครื่องบูชาเนาะ เครื่องกราบไหว้ <coughs> เนาะ อยู่นี่ก็จะมีอันหมู่บ้านอีกบ้านหนึ่งเนาะ นี่เนาะ สำหรับผู้ใดที่ว่าบ่ได้เกี่ยมเครื่อง อ่า บูชามาเนาะ สำหรับขี่เรือข้ามมาอยู่ฝั่งนี้เนาะเพิ่นก็จะมี อ่า เป็นประเภทมักเบ่งเป็นธูปเทียนให้กราบไหว้บูชาเนาะ เดี๋ยวเราสิซื้อน้ำซอยเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวสิส่งให้
เอา เอา เอาน้ำแดงน้ำเขียวบ่เบ้ของเราบ่ได้เอามา
น้ำแดงน้ำเขียว
มักเบ่งเรามีแล้ว
มีตุ๊กแก้วนำมา
เออ น้ำ น้ำแดงน้ำเขียวเนาะ อันนี้กับผู้ใดที่ว่าเป็นสาย อ่า เล่นหวย <laughs> เพิ่นก็มีให้บูชาพร้อมเนาะ อันนี้จักโตเนาะนี่ สี่โตบ่หกโต ผู้ใดที่แบบว่าจะอยากมักมักความเสี่ยงเนาะ <laughs> บูชาเอานี้ไปเสี่ยงเนาะแต่ว่าตีบ่ค่อยอั่นบ่ค่อยเล่นเลขปานใด <laughs> เล่นแต่เบอร์เพิ่นว่าเนาะอืมก็ถือว่าฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งลาวแม่นบ่
ฝั่งลาวเป็นดอน
เป็นดอนแล้วก็มีอั่นหมู่บ้านแม่นบ่มีหมู่บ้านอยู่เอ้ยมีมีมีหลายมีหลายครอบครัวเติบเลยเนาะตามเพิ่นว่านี่
แปดสิบกว่า
โอ้แปดสิบปลายครอบครัวเนาะ
มีหมู่บ้านนั้นมาอยู่นี่ นั่นแหละแปดสิบกว่ามีโรงเรียนมีค่ายทหาร
อืม มีโรงเรียนมีค่ายทหารนำอีกแม่นบ่โอ้แต่ว่าคันเจ็บเป็นก็ต้องได้ข้ามเรือไปฝั่งพุ่น <laughs> บ่ทันมีโรงหมอ
นั่นแหละก็ไปห้องหมอเมืองนั่นแหละ
โรงหมอเมืองเนาะ
หมอหัวโคตร
แต่มันก็สะดวกสบายเนาะขี่เรือข้ามไปแล้วก็
นั่นแหละ
อั่นฮอดเลย
นี่คือโคตรเนาะเราอย่างตื่นมา พอละอันนี้กำลัง
โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปกราบขอพรทางในนำกันเพราะว่าตีก็มาครั้งแรกคือกันเนาะตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาวัดเนาะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนำกัน เป็นช็อตเป็นช็อตเนาะทุกคนสำหรับผู้ใดมาที่แบบว่า หิวข้าวเพิ่นก็มีร้านข้าวร้านข้าวปุ้นแม่นบ่เออร้านข้าวปุ้นไว้คอยบริการพร้อมนะถือว่าอยู่นี่อุอ่าอุดมสมบูรณ์ดีเนาะทุกคน
บ่ได้มื้อหน้าซอก
แล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอ่าทางด้านในวัดกันแล้วเนาะเราจะพาทุกคนไปขอพรอยู่อยู่ศาลอ่าพญานาคเนาะที่ที่อ่าเป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าหลายๆคนมาขอพรก็จะสมหวังกลับไปเนาะที่ว่าเข้ามาฮอดแบบสัมผัสได้ถึงความร่มรื่นเนาะความร่มรื่นบรรยากาศที่แบบเย็นเนาะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าต้นไม้หลายทุกคนเห็นบ่อ้อมรอบด้วยต้นไม้
บักน้อยๆนั่นหันมันมาเฮือนมันน่ะ
แล้วก็ เสียงจักจั่น
เอาคือว่ามันหิวเครื่องมาให้น่ะ
โอ้
แต่เจ้าบ่เหรอ
สมพอว่าอั่นเราบ่ได้กลับไปอีกได้
เออ มันมาเฮือนมันย่างลัดไปเลยแหละ
ถือว่าบรรยากาศร่มรื่นเนาะทุกคน อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ไปด้วยจักจั่น ถือว่ามาครั้งแรกเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากมาเนาะก็มาได้ง่ายๆเนาะมาฮอดอันมามามาทางเก้าเลี้ยวเนาะมาทางเก้าเลี้ยวจะเห็นอันอ่าป้ายเข้าวัดดานคำแล้วก็ขี่ขี่มาตามป้ายหั้นแล้วก็จะฮอดท่าเรือเนาะแล้วก็ซื้อบัตรซื้อปี้ข้ามเรือมาเลยเนาะอันนี้จะเป็นน้ำสร้างเก่าแก่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งน้ำสร้างโอ้เพิ่นจะปอนเงินปอนอิหยังลงนี่
โอ้อย่าไปปอนเลย
เออเนาะอันนี้น่าจะแบบว่าเป็นบ่อนตามความเชื่อนั้นน่าจะเป็นบ่อนอันที่แบบเพิ่นขึ้นหั้นนะ
ทางขึ้นทางขึ้นทางลง
ทางเพิ่นขึ้นเนาะอันนี้แม่นอาติเป็นคน <laughs> คิดน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะอันนี้เราก็มาฮอดอันศาลที่ว่าเพิ่นเพิ่นไหว้แล้วเนาะนี่จะเป็นน้ำจะเป็นน้ำสร้างเนาะทุกคนเป็นบ่อนเพิ่นขึ้นเนาะขออนุญาตบาดคำเด้อ
เพิ่นเฮ็ดศาลาใส่
อันนั้นมันอีหยังฮู้
หลักวัดนี่เด้อ
รู้สึกร่มเย็น
แจ่วปลาแดกเครื่องนะลูกแจ่วปลาแดกเครื่อง
อ๋อ
ภูมิ เจ้าปู่เพิ่นภูมิอะนะมีแจ่วปลาแดกเครื่องหนึ่งค่ะ
ภูมิ
โอเคบ่จำเป็นสั่นอันอื่น จะเอาตัวนี้เข้ามาโลด
อาหารพื้นบ้าน
หลักๆเฮ็ดมาโลดแจ่วมาตำมาจักถุงหนึ่งมาแล้วมาไว้ให้เพิ่นเคนเพิ่นเพิ่นก็ไว้สั่นแจ่วปลาแดก
ปลาแดกเครื่อง
อ๋อ
อ่านพงประวัติศาสตร์แม่พงศาวดารฝรั่งหั่นน่ะมันมีในนี่ประวัติดอนตัวนี้นะ
ดอนชิงดอนชิงชู้นี่บ่
มีเอาอยู่หั่นดอนชิงชู้แม่น
เจ้าบองก็ได้ตัวเนาะ
แม่น
เจ้าบองก็ได้ เจ้าปลาแดกก็ได้เนาะ
แจ่วปลาแดก
ปลาแดกเครื่องนะเขาเจ้าขายอยู่ตลาด
ปลาแดกเขานี่นะลูกมาควักๆตำใส่ข่าใส่ขิงใส่นี่นะเอิ้นแจ่วปลาแดกเครื่อง ตัวนี้แหละหลักๆภูมิลูกเพิ่นสันตัวนี้บ่แม่นอาจารย์นี่เดะภูมิอันนั้นน่ะสันนะเข้าใจบ่แม่เว้านี่นะ
อืม อ๋อโดยโดยเข้าใจอยู่
<laughs> เออบ่อีหลีแม่ก็บ่ได้ลงมาลิ้นดอกมื้อนี้โอกาสดีแล้วลงมาลิ้น
อ๋อ ถือว่าแม่อยู่บ้านนี่เลยบ่
อยู่นี่อยู่นี่ก็บ่หลายดอกซาวปลายปีกับสามสิบนี่ล่ะอยู่นี่เดี๋ยวนี้แม่หกสิบปลายแล้ว
อ๋อ โอ้ก็หลายแล้วสาวปลายปี
<laughs> หกสิบเอ็ดหกสิบ
และนะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าเราขอพรแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นอ่าเวลาห้าโมงห้าโมงกว่าๆแล้วเนาะเพราะว่าหกโมงเพิ่นจะปิดวัดเนาะเราก็จะได้อ่าเดินทางกลับเนาะเพราะว่าเราก็ได้พาทุกคนมาทำบุญขอพรอยู่ที่สถานที่แห่งนี้เนาะทางทีมงานเราก็ย่างไปก่อนแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาฮอดอ่า แคมแคมแคมท่าเนาะ <laughs> จะเดินทางกลับแล้ว เรือเพิ่นกลับมาฮอดเราแล้วเนาะ ถือว่า อยู่อีกฝั่งหนึ่งของประเทศลาว ถือว่าอิ่มบุญ ถือว่าอิ่มบุญอิ่มกุศลกันทุกคนเนาะ โอเคอาติจะปิดคลิปอยู่ณที่นี่เลยก็แล้วกันนะทุกคน พบกันใหม่ในอ่าคลิปต่อไปว่าตีสิพาไปไสก็อย่าลืมเนาะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดทุกคลิปใหม่ๆ อึ๊บโอเคเนาะไปก่อนบ๊ายบายสบายดี